สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเชิญไปในพิธีสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาข้ามปี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ประทานพระวโรกาสให้นายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เฝ้ารับประทานไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อเชิญไปในพิธีสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาข้ามปี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มณฑลพิธีลานหน้าพระศรีศากยะทศพลยาน ประธานพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และวัดศูนย์กลางการจัดกิจกรรมสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปีทุกจังหวัด เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ครอบครัวและสังคม ทั้งนี้ในการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดโครงการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้วัดทุกวัดในประเทศไทย และวัดไทยในต่างประเทศ พิจารณาตามความเหมาะสม ในการจัดให้มีการสมาทานศีล ฟังพระธรรมเทศนา สวดมนต์ และเจริญจิตตภาวนาข้ามปี และให้มีพิธีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังวัดศรีรัตนธรรมาราม อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ทรงเป็นประธานประกอบพิธียกยอดเจดีย์ทองคำ พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ โดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยัง สิรินทโร อดีตผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม เป็นผู้นำคณะศิษยานุศิษย์สร้างพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ เป็นพระมหาเจดีย์กลางน้ำเก้ายอดมีความสูง หกสิบสามจุดเก้า เมตร ความกว้าง หนึ่งร้อยแปด เมตร และความยาว หนึ่งร้อยแปด เมตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นสถานที่บรรจุเส้นพระเกศาธาตุ พระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่ศึกษาปริยัติธรรม ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานตามแนวคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา สถานที่ให้ประชาชนได้สักการะบูชา ระลึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และบุรพาจารย์ ตลอดจนเป็นพุทธศาสนสถานที่มั่นคงสืบไป พระมหาเจดีย์มีทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นที่หนึ่งประดิษฐานอธิธาตุของสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร รวมทั้งพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้พระพุทธศาสนา และสถานที่ปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน ชั้นที่สองประดิษฐานพระพุทธรูปยุคสมัยต่างๆ และชั้นที่สามประดิษฐานพระเกศาธาตุพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จกว่าร้อยละแปดสิบ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยงบประมาณจากการบริจาคของประชาชน
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จประธานในพิธีเปิดการประชุมเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุตและผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศ วันนี้ที่วัดธรรมมงคลเถาบุญนนทวิหาร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จประธานในพิธีเปิดประชุมเจ้าคณะจังหวัดคณะธรรมยุตและผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศ ประชุมสัญจรกับคณะอนุกรรมการคณะธรรมยุตห้าคณะเป็นปีที่หก โดยได้จัดให้มีการประชุมสัญจรร่วมกัน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคปีละหนึ่งครั้ง เพื่อดูแลความเป็นอยู่ของพระสงฆ์และพุทธบริษัทให้มีขวัญและกำลังใจ สามารถสนองงานพระพุทธศาสนาให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและพระศาสนา ครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เจ้าคณะจังหวัดคณะธรรมยุตผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศ และคณะอนุกรรมการคณะธรรมยุตได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพื่อแก้ไขปัญหาและอุปสรรคข้อขัดข้องที่เกิดขึ้น ตลอดจนชี้แจงแนะนำระเบียบวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะสม ส่งเสริมสนับสนุนให้ศาสนกิจของคณะสงฆ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเปิดโอกาสให้สอบถามปัญหาและรับทราบข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปฏิบัติ